ที่เห็นไหม ครับ มันก็เปลี่ยนครับซื้อมาอะไร สิบปีแล้วนี่ สิ้นจุ่มล้อกันว่าสั่ง
ครับดุมล้อครับ
สิ้นจุ่มล้อ
ผมไม่ใช่
สร้างมาจาก คูโบต้าครับ คูโบต้าอุดร บริการ โทรแจ้งครับโทรแจ้งประมาณจะ มือหนึ่งบ่ครับสร้างว่างงานเจ้าช่วงนี้ งานอ่างงานอ่างบ่สร้างช่วงนี้ เขาเลยเขาเลื่อนไถเขาเริ่มไถไห้คืออ่างเนาะ อืม ยังว่าจองไปโทรไปบอกสองมือจะได้มาสิเนาะทุเทียมือเดียวก็มา แสดงว่างานอ่างคนกำลังไถไห้ไถผู้ รถอีส้มกัน
ช่วงนี้ค่ายากรถเกี่ยวครับ
เออแม่แม่นยนยางรถเกี่ยว
ถ้าคนก็เร่งเร่งเร่งเกี่ยวข้าวนะครับ
รถรถเกี่ยวตู้แอร์เท่าไรชั่วโมงชั่วโมงนี่ ล้านกว่าสิฮึ
ล้าน ล้าน ล้านกว่าครับ
ล้านกว่า
ครับผม
อืม มันค่อยเอาเก้านอกมาละ ของญี่ปุ่นนอก <laughs>
ยาม ยาม ยามเอาอะไรเฮ็ดได้ครับบัดนี้
เอาอะไรมันจังกองเครื่องกันสิกองเครื่องก็ใส่เดียวตัวเดียวกันก็วีโก้นี่นะ
ครับ
กองเครื่องนี่นะกองเครื่องรุ่นเดียวกันเนี่ยก็วีโก้นี่ เอาไปเทียบเอาเลย
ครับ
เพราะมันเป็นของญี่ปุ่นคือกันอยู่แล้วนะส่วนมากมันจะเฮ็ดออกมา
เออ
บ่ต่างกันนะ
ผมเห็นไอ้อยู่คันหนึ่งอยู่ไอ้บ้าน บ้านเทื่อมมะเขือน้ำอะครับ
เออ
ดีดีนำเข้าอยู่อะ
เออ
แต่เป็นแบบ แบบนี้แหละครับ แต่มันบ่ มันบ่เป็นแบบของที่มันเกี่ยวคือจั่งรถ รถของคูโบต้าที่เกี่ยวขึ้นมาน่ะครับ
เอออันนั้นมันเป็น
แต่คันส่ำนี้ล่ะนี่
มันเกี่ยวแบบ
เออ เข้าท่าเลย
เอ่อมือกวักเขาสิอันนี้มันเป็นอันอันนี้หญ้าหลายคันคันหญ้าบ่หลายนี่ก็สิไข่อยู่นี่ หญ้ามันหลายมันก็เลยติดเขียวจักหน่อย
ครับ
เพราะว่าของญี่ปุ่นพวกนั้นรถเกี่ยวแบบนี้มันหญ้าบ่ค่อยหลายแม่นบ่ล่ะ
อืม แม่นครับ
อันนี้หญ้าหลายเลยติดเขียวติดเฟี้ยงมัน จะคอยเกี่ยวไป เพราะของเจ้าของ เฮ็ดออกมาเฮ็ดของเจ้าของคือบ่ได้เฮ็ดเน้นรับจ้างอะนะ
เอ้ย ของคูโบต้า คูโบต้า เจ สาม ก็คือกันนะครับนี่ เจ เจ สาม คูโบต้าเลย เฮ็ดมาก่อน ก่อนสิมีไอ้ตัว ดี ซี อะ
เจ้
มีคันหนึ่งอยู่ อยู่ รถจักรครับ
อืม
เที่ยวขายสามหมื่นก็อืมแบบนี้แหละขายเป็น เจ สาม เออนั่นแหละมันตอนมันมันเกี่ยวเขาลมอะไรไม่เขาลมนี่เกี่ยวอะไรเด้
เกี่ยวได้
ครับ
เขาลงเกี่ยวได้แล้วเขาก็เข้าทางที่มัน จะเข้า
ว่ามัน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 คล้ายๆว่าน้อยตรงนี้มันสั่นกับนี่เวลาส่วนขึ้นมาดูได้อยู่แต่ว่ามันหัน ได้แบบว่านี่นะบ่เต็มที่ปานใด
อืม ครับ วันนี้ก็มาเบิ่งเกี่ยวข้าวครับเมื่อวานบ่ได้เกี่ยว เมื่อวานนี่มันฝนตก ก็เลยมาเกี่ยวมื้อนี้ครับนี่เกี่ยวไปแล้ว เดี๋ยวจะฟังกันนะครับ เดี๋ยวพ่อเกี่ยวได้อยู่ครับ ค่อยๆเกี่ยว <laughs> หญ้ามันหลายกันหญ้าบ่หลายก็จะใส่อยู่ ที่ว่าสิบปีแล้ววะสิบปีแล้วเนาะ ฮะ สิบปีแล้วเก็บสิบปีแล้ว แปดปีเก้าปีแล้ว นี่ มีเฟี้ยงสิ เฟี้ยงตัวนี้มาหมุน อันนี้มันเป็นเฟี้ยงกันสามสามเฟี้ยงตัวนี้
มาครับ